ครับในส่วนของเครือข่ายวิจัยเครือข่ายอุดมศึกษาภาคกลางตอนบนนะครับในความรับผิดชอบในเรื่องของโครงการวิจัยและพัฒนาภาครัฐร่วมเอกชนในเชิงพาณิชย์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนกระทั่งถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับในนามของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเราได้ดูแลโครงการทั้งหมด สี่สิบแปด โครงการนะครับโดยแบ่งเป็นในช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด โครงการและในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกทั้งหมด สิบเจ็ด โครงการก็รวมอย่างที่ได้เรียนนะครับทั้งหมด สี่สิบแปด โครงการนะครับในส่วนของรูปแบบในการบริหารนะครับหลังจากที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับได้ประกาศ ที โอ อาร์ มาส่งมาให้ทางมสวนะครับทางมสวในฐานะแม่ข่ายนะครับก็จะทำหนังสือแจ้งไปยังลูกข่ายซึ่งในส่วนของภาคกลางตอนบนเราทำหน้าที่ดูแลทั้งหมด สี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อเอ่อเพื่อให้ทางแต่ละมหาวิทยาลัยประกาศให้นักวิจัยที่สนใจที่จะทำโครงการในส่วนของที่เป็น ซี อาร์ นี้นะครับส่งข้อเสนอโครงการกลับมาให้ทางมสวนะครับหลังจากที่นักวิจัยที่สนใจที่จะทำในโครงการนี้นะครับส่งข้อเสนอโครงการกลับมาที่มสวแล้วนะครับทางเราก็จะมีคณะอนุกรรมการนะครับซึ่งจะประกอบด้วยภาคเอกชน ร่วมอยู่ในคณะอนุกรรมการด้วยรวมถึงตัวของนักวิชาการนะครับจะมาร่วมพิจารณาในส่วนข้อเสนอโครงการว่ามีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใดนะครับหลังจากที่ทำการคัดกรองข้อเสนอโครงการแล้วนะครับข้อเสนอโครงการที่ผ่านการคัดกรองนะครับก็จะถูกส่งกลับไปให้ทางสกอนะครับเพื่อพิจารณา เมื่อสกอพิจารณาความเห็นชอบแล้วนะครับก็จะทำการลงนามในสัญญานะครับเพื่อที่จะให้นักวิจัยเนี่ยได้ทำดำเนินการเรื่องของโครงการวิจัยต่อไปครับในส่วนของ success case นะครับสำหรับเครือข่ายวิจัยเครือข่ายอุดมศึกษาภาคกลางตอนบนนะครับสิ่งที่เรามองเห็นนะครับว่าเป็น success case ก็คือโครงการวิจัยนะครับเรื่องของตำรับอาหารสมดุลในเชิงพาณิชย์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤมลนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับสาเหตุที่เรามองว่าโครงการวิจัยตัวนี้นะครับเป็น success case นะครับก็อันที่หนึ่งนะครับ ความร่วมมือของภาคเอกชนนะครับเนื่องจากท่านอาจารย์นฤมลมีความร่วมมือกับทางภาคเอกชนอย่างใกล้ชิดนะครับสามารถทำงานร่วมกันกับของภาคเอกชนได้อย่างดีนะครับดังนั้นข้อปัญหาต่างๆนะครับตั้งแต่เรื่องของโจทย์วิจัยนะครับก็มาจากภาคเอกชนอย่างแท้จริงนะครับและท่านอาจารย์นฤมลนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับของทางราชภัฏสวนดุสิตซึ่งมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของด้านอาหารอยู่แล้วนะครับก็ทำการวิจัยนะครับพัฒนาบนข้อปัญหาของภาคเอกชนนะครับผลที่ได้ออกมานั้นนะครับก็ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเมื่อเอานำไปทดลองใช้นะครับกับร้านอาหารที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็พบว่านะครับมีความประสบความสำเร็จนะครับได้รับการยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโครงการตัวนี้นะครับในทางเครือข่ายในฐานะแม่ข่ายนะครับก็มองว่ามีความเสร็จสมบูรณ์นะครับมีความที่น่าเชื่อถือสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับก็ซึ่งเป็นเป้าหมายนะครับของโครงการวิจัยตัวนี้นะครับที่ต้องการให้ทางตั้งแต่ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการตั้งโจทย์วิจัยนะครับตลอดจนสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับในเชิงพาณิชย์ครับในส่วนของข้อเสนอแนะนะครับเกี่ยวกับโครงการวิจัยและพัฒนาภาครัฐร่วมเอกชนในเชิงพาณิชย์นะครับในส่วนของเครือข่ายวิจัยเครือข่ายอุดมศึกษาภาคกลางตอนบนนะครับ ในส่วนของเครือข่ายในฐานะแม่ข่ายเรามองว่าโครงการวิจัยนี้นะครับที่เราเรียกว่า ซี อาร์ เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อนักวิจัยนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อสถาบันอุดมศึกษานะครับเป็นประโยชน์ต่อทางด้าน ภาคเอกชนและอุตสาหกรรมนะครับก็กล่าวคือในส่วนของภาคเอกชนและอุตสาหกรรมนะครับทางนักวิจัยที่มาจากสถาบันอุดมศึกษาก็สามารถไปวิเคราะห์นะครับแก้ไขปัญหานะครับให้กับภาคเอกชนได้อย่างแท้จริงนะครับตัวของภาคเอกชนนะครับก็สามารถที่จะนำผลวิจัยไปต่อยอดไปสร้างประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับส่วนของนักวิจัยนอกจากจะได้มีโอกาสทำโครงการวิจัยร่วมกับภาคเอกชนแล้วนะครับผลของการวิจัยนะครับตัวของนักวิจัยก็สามารถที่จะนำมาสอนนิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษานะครับเพื่อให้นิสิตนักศึกษานั้นมีความเข้าเข้าใจนะครับในการทำงานการพัฒนานะครับร่วมกับภาคเอกชนได้นะครับในส่วนข้อปัญหาและอุปสรรคนะครับเท่าที่ผ่านมานะครับก็มีในเรื่องของงบประมาณนะครับแล้วก็ความล่าช้าในการจัดทำสัญญานะครับเนื่องจากเวลาที่มีความล่าช้าในการจัดทำสัญญาเนี่ยนะครับ ก็จะพบว่าตัวของผู้ภาคเอกชนจะให้ความสนใจลดลงหรือถอนตัวออกไปนะครับอันนี้จะเป็นปัญหามากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของอุปสรรคในส่วนของความล่าช้าเนี่ยต้องได้รับการแก้ไขนะครับแต่อุปสรรคที่สำคัญอีกประการหนึ่งในปัจจุบันนะครับคือเรื่องของงบประมาณในอดีตนะครับในเรื่องของโครงการ ซี อาร์ ทางสกอเนี่ยให้งบประมาณสนับสนุนในแต่ละเครือข่ายค่อนข้างมากนะครับเพราะนั้นผลงานที่ออกมาเนี่ยก็จะมีจำนวนโครงการค่อนข้างเยอะนะครับส่งผลทำให้เรื่องของการแก้ไขให้ภาคเอกชนเนี่ยค่อนข้างดี แต่งบประมาณในส่วนนี้ก็ถูกค่อยๆลดลงไปนะครับแล้วก็ไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะนั้นข้อเสนอแนะในส่วนของเครือข่ายวิจัยเครือข่ายอุดมศึกษาภาคกลางตอนบนก็มีอยู่สองประเด็นนะครับหนึ่ง งบประมาณควรจะมีการปรับเพิ่มเพราะในส่วนตรงนี้นะครับเป็นโครงการที่สนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาลนะครับนโยบายของรัฐบาลชัดเจนว่าการวิจัยจะต้องมีการนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงซึ่งโครงการนี้ชัดเจนมากการสร้างโจทย์วิจัยเริ่มตั้งแต่ตัวของผู้ประกอบการนะครับมีการดำเนินการวิจัยร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการและนักวิจัยนะครับจนทั้งเอาพุตออกมาสามารถสร้างนวัตกรรมสร้าง product ให้กับตัวของภาคเอกชนได้ฉะนั้นตัวของโครงการวิจัย ซี อาร์ นี้นะครับสามารถตอบสนองกับนโยบายของรัฐบาลได้อย่างแท้จริงนะครับในส่วนประเด็นที่สองเรื่องของความสม่ำเสมอนะครับ เนื่องจากว่าในบางบางปีงบประมาณในส่วนนี้ถูกตัดออกไปนะครับซึ่งทำให้โครงการความสนใจของนักวิจัยเนี่ยมีไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นถ้าทางสกอนะครับสามารถที่จะจัดสรรงบประมาณวิจัยได้อย่างต่อเนื่องนะครับและเพียงพอนะครับเชื่อเหลือเกินครับว่าโครงการวิจัยชิ้นนี้นะครับจะเป็นผลงานชิ้นเอกชิ้นหนึ่งและเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อทั้งสังคมประเทศชาติและระบบเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างแท้จริงครับ
ที่มาของโครงการนะคะ เเป็นความต้องการของผู้ประกอบการโดยตรงเลยล่ะค่ะเพราะว่าผู้ประกอบการนั้นมีความต้องการที่จะเปิดนะคะร้านอาหารที่มีความแตกต่างจากร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอื่นๆนะคะอย่างเช่นของ แมคโดนัลด์ หรือ เค เอฟ ซี เนี่ยจะเป็นอาหารที่เรามีความรู้สึกว่าผู้รับประทานนั้นเนี่ยไม่ได้อาหารนะคะครบทั้งห้าหมู่นะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเลยอยากสร้างความแตกต่างในส่วนของอาหารฟาสต์ฟู้ด นะคะที่จะจำหน่ายนะคะแรกเริ่มเดิมทีนั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจที่จะจำหน่ายที่สยามพารากอนค่ะจึงเป็นที่มาที่ทำให้เรานั้นเนี่ยนะคะทีมงานมาร่างโครงการเพื่อนำเสนอ นะคะ เพื่อขอรับทุนในการดำเนินการทำวิจัยในครั้งนี้ค่ะ เหตุผลที่เรายอมรับที่จะดำเนินการทำวิจัยให้กับผู้ประกอบการหรือศึกษาในเรื่องของอาหารสมดุลเชิงพาณิชย์นะคะเนื่องจากว่าเราได้มีการพูดคุยแล้วก็ต้องบอกว่า ดูถึงความต้องการความจำเป็นความเป็นไปได้ของผู้ประกอบการที่จะทำธุรกิจนะคะซึ่งเดิมทีนั้นเนี่ยเราได้เริ่มต้นจากงานวิจัยของนักศึกษานะคะโดยที่เราให้นักศึกษานั้นเนี่ย ทำอาหารสุขภาพในรูปแบบของฟิวชั่นฟู้ดหรืออาหารประยุกต์นะคะก็จะมีคณะกรรมการของบริษัทอาหารมาชิมอาหารของเรานะคะโดยที่ให้นักศึกษาเนี่ยทำออกมาก็เป็นที่พึงพอใจของของผู้ประกอบการแล้วก็ที่ปรึกษานะคะเราก็ได้เราก็เลยได้ดำเนินการนะคะในการที่ นำงานวิจัยนั้นเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดนะคะเพื่อที่จะทำอาหารสมดุลในเชิงพาณิชย์ให้กับผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเนี่ย มีธุรกิจทางด้านนี้นะคะคือเป็นธุรกิจร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอยู่แล้วด้วยนะคะที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ต้องการที่จะมาขยายที่กรุงเทพนะคะทำให้เรามีความมั่นใจว่าเมื่อเราทำวิจัยนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะนะคะช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการนั้นเนี่ยสามารถที่จะนำอาหารสมดุลเชิงพาณิชย์ไปจำหน่ายแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับ ผู้บริโภคทั่วไปด้วยค่ะ สำหรับโครงการวิจัยอาหารสมดุลเชิงพาณิชย์นะคะ ในเริ่มต้นเนี่ย ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอุปสรรคใดๆเพราะว่าเป็นการดำเนินการนะคะของการ ทดลองอาหารสืบค้นแล้วก็ หาข้อมูลนะคะโดยเฉพาะการเก็บข้อมูลของความต้องการของผู้บริโภคนะคะในพื้นที่ที่จะมีการจำหน่ายจริงก็คือที่สยามพารากอนนะคะแต่เมื่อเราดำเนินการไปได้ระยะหนึ่งนะคะก็ทราบจากผู้ประกอบการว่า พื้นที่ที่สยามพารากอนนั้นเขาไม่สามารถที่จะ ลงไปจำหน่ายได้แล้วนะคะเราก็เลยต้องต้องเปลี่ยนสถานที่นะคะไปเป็นร้านอาหารที่จังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดของผู้ประกอบการเองก็อยู่ในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะก็เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่จำหน่ายอาหารประเภทไก่นะคะไก่ย่างเป็นอาหารจานเดียวซึ่งก็เหมาะที่จะเอาอาหารสมดุลเชิงพาณิชย์นะคะลงไปที่นั่นซึ่งเราก็ต้องปรับรูปแบบของการนะคะจัดเตรียมวัตถุดิบจากเดิมที่สามารถที่จะปรุงแล้วก็ออกประกอบได้เลยนะคะก็ต้องปรับเป็นเนื่องจากเขามีครัวกลางนะคะพื้นที่ของร้านอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดเนี่ยไม่สามารถที่จะปรุงประกอบนะคะณพื้นที่ตรงนั้นได้เราก็เลยต้องออกแบบของการเตรียมวัตถุดิบนะคะจากครัวกลางแล้วก็ออกมาจำหน่ายที่หน้าร้านก็ทำให้เราได้ ได้ข้อมูลนะคะของการ เตรียมอาหารเพื่อจำหน่ายในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดก็ถือเป็น เป็นความ อะไรนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ในวิกฤตก็เป็นโอกาสนะคะที่ทำให้เราได้ได้ศึกษาในรูปแบบของการจัดเตรียมวัตถุดิบนะคะจากครัวกลางออกมาจำหน่ายด้วยค่ะ งานวิจัยครั้งนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการนะคะในการที่จะพัฒนาตัว รายการอาหารที่จะจำหน่ายให้กับผู้บริโภคตามคอนเซปต์หรือว่าตามความตั้งใจของผู้ประกอบการที่อยากให้ผู้บริโภคนั้นเนี่ยได้อาหารที่ครบห้าหมู่นะคะโดยที่มีสารอาหารนะคะครบถ้วนและแคลอรี่เหมาะสมกับวัยด้วยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองนั้นเนี่ยก็ได้นำแนวคิดอันนี้ไปประยุกต์แล้วก็จัดอาหารจำหน่ายซึ่งสถานที่ที่จำหน่ายนั้นเนี่ยไม่ได้จำหน่ายเฉพาะร้านที่อยู่ในในตัวเมืองนะคะแต่มีร้านนะคะในลักษณะฟาสต์ฟู้ดอยู่ที่ท่าอากาศยานนะคะที่ภูเก็ตด้วยเพราะฉะนั้นนี่เป็นการขยายนะคะโดยที่เอาผลของนะคะการวิจัยครั้งนี้เนี่ยไปให้เกิดประโยชน์และเกิดคุณค่ากับผู้บริโภคนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการพูดคุยแล้วก็ยังติดต่อกันอยู่ซึ่งผู้ประกอบการเองนั้นเนี่ยก็มีความคิดที่อยากจะทำตัวอาหารที่เป็นลักษณะของ ready to to eat นะคะก็คืออาหารสำเร็จรูปที่พร้อมที่จะรับประทานนะคะโดยที่ ผู้ประกอบการเองก็พยายามติดต่อกับทางโครงการหลวงเพื่อที่จะนำวัตถุดิบนั้นเนี่ยนะคะมาจำหน่ายทั้งสดแล้วก็จะมีอาหารที่จะให้ผู้บริโภคนั้นเนี่ยสามารถซื้อกลับไปรับประทานได้นะคะอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันหลังจากที่เราเสร็จสิ้นโครงการแล้วก็คงจะมี งานวิจัยที่ต่อเนื่องนะคะหลังจากนี้ถ้าเป็นความพร้อมของผู้ประกอบการที่พร้อมที่จะดำเนินธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
บริษัทภูเก็ตเซอร์วิสนะครับเป็น ตัว main หลักเป็นลักษณะของเป็นขนาดไซส์ก็ เอส เอ็ม อี แล้วก็เป็น หลักใหญ่ก็คืออาหารและเครื่องดื่ม ซึ่ง ในหน่วยงานของเรานี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่ มีท่าอากาศยานภูเก็ตครับทำมาสิบกว่าปีแล้วครับในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็มี มีโครงการที่ที่จะขยายในเรื่องของในในรายนี้โดยตรงแต่จะเป็นลักษณะของการที่จะเป็น ทำลักษณะของอาหารที่เป็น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  health food มากขึ้นนะครับ ลักษณะของบริษัทนะครับภูเก็ตซัตเทิลเซอร์วิสนั้นเป็นเป็น main หลักในเรื่องของการทำธุรกิจใน อาหารและเครื่องดื่มนะครับแล้วก็จะเป็นร้านอาหารในลักษณะของ มีเป้าหมายที่ชัดเจนจะ ลักษณะของเป็นการ health food นะครับแล้วก็เป็นอาหารไทยครับ ครับบริษัทมีความคิดว่า ในในลักษณะของ การให้บริการในเรื่องในเรื่องของอาหารของผู้บริโภคนั้นเนี่ยอยากให้ผู้บริโภคนั้นได้ในลักษณะของที่เป็นอาหารในเชิงของสมดุล แล้วก็อาหารอะไรที่ที่ที่ ครบหมวดหมู่ ของให้แก่ผู้บริโภคได้นะครับแล้วก็จึงมีแนวคิดว่า น่าจะมีการร่วมมือกันระหว่างภาค รัฐก็คือสถาบันศึกษาแล้วก็กับเอกชนในการที่จะมีผลวิจัยที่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 เป็นรูปธรรมและนำผลวิจัยนั้นเนี่ย มาต่อยอดมาเป็นมาประยุกต์นะครับ ฟิวชั่นมาเป็นอาหารเพื่อจะจะให้ผู้บริโภคนั้นเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับความคาดหวังของของผลวิจัยผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของกับทีมงานที่ที่วิจัยของสถาบันสุรสิทธิ์นี่นะครับ ในความคาดหวังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ได้อ่านอ่านอ่านผลสัมฤทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ที่บริษัทค่อนข้างจะภูมิใจด้วยซ้ำไปแล้วก็เป็นค่อนข้างจะที่จะ โชคดีที่เราได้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 ทีมงานของของผู้ร่วมงานที่ที่มีความ โชคดีในด้านของการที่ ทีมงานก็มีความตั้งใจสูง ไม่ความมีความตั้งใจสูงที่จะทำงานนั้นเนี่ยทำให้ผลของการวิจัยนั้นเนี่ยเราสามารถดำเนินการไปได้ที่จะนำไปต่อยอดและที่นำไปประยุกต์ใช้ในเชิงประจักษ์ได้ชัดเจนครับ รูปแบบที่ผลสัมฤทธิ์จากวิจัยมานำมาใช้หรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ยถามว่ามีประโยชน์ไหมประโยชน์ชัดเจนเพราะว่าเราสามารถนำมาใช้ในเรื่องของทั้งทั้งกระบวนการผลิต กระบวนการผลิตที่สามารถที่ทำให้ประหยัดต้นทุนได้นะครับเมื่อประหยัดต้นทุนได้เราก็สามารถขายอาหารได้ในราคาที่ถูกลงได้อย่างเช่นสโลแกนของร้านถ้าเข้ามาเห็นที่หน้าร้านจะเห็นได้ว่าเป็นถูกอร่อยและดีคำว่าถูกก็คือผู้บริโภคได้รับในราคาที่เป็นธรรมขณะเดียวกันก็คุณภาพก็ก็ก็คุณภาพที่ดีนะครับก็คือแล้วคุณภาพที่ดีนั้นหมายถึงว่าในด้านสุขภาพนะครับแทนที่จะเป็นอาหาร junk food สามารถเปลี่ยนจาก junk food มาเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็น health food ได้เพราะว่าในตัวเมนูแต่ละตัวนั้นเนี่ยที่เราคุยกันในลักษณะของงานวิจัยนั้นเนี่ยเป็นการผสมผสานให้อาหารนั้นครบ ห้าหมวดหมู่ในแต่ละในแต่ละแต่ละแต่ละหนึ่งหนึ่งหนึ่งเมนูที่เขาสามารถได้รับในในเมนูนั้นๆในราคาที่จ่ายแค่เท่าเดิมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับในในลักษณะของอนาคตเนี่ยบริษัทมีมีความคิดอนาคตได้ได้ได้คุยกับอาจารย์นิรมนต์นะครับได้คุยกับ ประธานโครงการของของ สวนดุสิตว่า เราน่าจะมีการนอกจากนำมาใช้ในการต่อยอดแล้วนั้นเนี่ย ในปัจจุบันแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยได้คุยกันอยู่ด้วยว่าหลังจากสิ้นสุดการวิจัยในโครงการนี้นั้นเนี่ยเราก็มีการคุยกันกันมาโดยตลอดในประเด็นของทั้งเชิงบริหารจัดการทั้งทั้งแนวคิดในการในการที่จะจะวิจัยครั้งต่อไปว่าในครั้งต่อไปเนี่ยน่าเนื่องจากนี้ตอนนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องของอาหารที่เป็น main course เป็นอาหารที่เป็นเป็นเป็นลักษณะของอาหารจานเดียวเราน่าจะมีลักษณะที่เป็นเป็นเครื่องดื่ม อะไรบ้างที่ที่ยังไม่มีในท้องตลาดที่ควรจะนำมา นำนำมาวิจัยเพิ่ม อย่างเช่นผมไปเจอที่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 สิงคโปร์มันจะมี น้ำเป็นเป็นออกซิเจนออกซิเจน น้ำดื่มธรรมดาเป็นออกซิเจนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราควรจะทำได้ได้ลักษณะในเชิงในเชิงวิจัยได้ไหมที่จะทำในเมืองไทยซึ่งตอนนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่มีเป็นต้นนะครับ